จอมใจจักรพรรดิตอนที่ 38 ชางหนานโชเจ้าของหอเฟยหลวน พอดาราอัคนีไม่ได้อยู่ข้างกายถูปู่เจี้ยแล้วแสงเรืองนั้นก็ค่อยๆเลือนหาย และเพียงไม่นานก็กลับไปมีสีหมองทึบเช่นเดิม ต้นไปเย่กำมันไว้ในอุ้งมือนอนเอนกายเหม่อลอยอยู่บนเตียงคนเดียว สายตาจับจ้องไปที่หลังคาเตียงโดยไม่มีความรู้สึกง่วงงุนแม้แต่น้อย พอล่วงเข้าสู่ช่วงครึ่งคืนหลังเขาก็ออกจากโรงเตี๊ยมตั้งใจว่าจะออก ไปหย่อนใจข้างนอกสักหน่อย แต่ไม่ทันจะรู้ตัวก็มาถึงประตูวังแล้ว ยังคงเป็นเส้นทางกับประตูที่คุ้นเคยและยังคงมีราชองครักษ์เฝ้าอยู่เพียงไม่มากเช่นเคย พอได้ยินเสียงฝีเท้าฉู่เหยียนก็ลืมตาขึ้นแต่กลับไม่ได้ส่งเสียงอะไรออกมารู้ด้วยหรือว่าเป็นข้าต้นไปเย่นั่งอยู่ข้างเตียงฉู่เหยียนมองดูเขาเป็นอะไรไปเหรอ ไม่มีอะไรก็แค่นอนไม่หลับต้วนไปเย่กล่าวฉู่เหยียนยิ้มดังนั้นก็เลยมากวนเวลานอนของคนอื่นหรือต้วนไปเย่เอ่ยว่าข้าเอาสุรามาด้วยฉู่เหยียนลุกขึ้นนั่งบนเตียงสุราอะไร สุราอินกวางต้วนไปเย่กล่าวค่อนข้างแรงหมักเองอีกหรือฉู่เหยียนยื่นมือต้นไปเย่ บิดเปิดจุกถุงหนังบรรจุสุราใบเล็กแล้วส่งให้ฉู่เหยียนจิบไปอีกหนึ่งก่อนจะนิ้วหน้าสุราเช่นนี้ดื่มมากไปไม่ดีต่อร่างกายดังนั้นถึงได้เอามาเท่านี้ต้วนไปเย่กล่าว หากนอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาก็สามารถใช้มันปลดปล่อยความกังวลได้ฉู่เหยียนส่ายหัวไม่ให้ดื่มจากนี้ไปก็ไม่ให้ดื่มด้วยก็ได้ก็ได้ต้วนไปเย่ไม่ได้แข็งขืนเดิมทีเขาก็ไม่ได้มาเพื่อดื่มสุราอยู่แล้วพูดเถอะต้องมีเรื่องอะไรแน่ฉู่เหยียนวางถุงหนังบรรจุสุราไว้ด้านข้างเป็นอะไรไปเหรอ คืนนี้ดาราอัคนีส่องแสงอีกแล้วต้วนไปเย่กล่าวด้วยท่าทีลังเลฉู่เหยียนประหลาดใจเพราะอะไรไม่ยอมรับเจ้าแล้วเหรอต้วนไปเย่ไม่อยากพูดถึงถูผู้เจี้ยเลยจริงๆฉู่เหยียนนิ้วหน้าไม่ดีหรือก็ใช่ว่าจะไม่ดีเพียงแต่ไม่สบายใจต้วนไปเย่รู้สึกปวดหัวจากนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังคร่าวๆหนึ่งรอบฉู่เหยียนก็ ต้วนไปเย่กล่าวว่าข้าจะสืบสาเหตุให้กระจ่างแน่เป็นไปได้หรือไม่ว่ามันเป็นเพราะข้ากับญาติของเจ้าคนนั้นต่างก็เคยติดต่อคนมาจากเฉาหยาฉู่เหยียนครุ่นคิด ต้วนไปเย่โต้แย้งทันควันเขาไม่ใช่ญาติข้าฉู่เหยียนชกอกเขาหนึ่งหมัดฟังครึ่งประโยคหลังสิต้วนไปเย่พยักหน้าเป็นไปได้พอคิดดูเช่นนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย หากเป็นเช่นนี้ที่ใช่ฟานอันพูดในวันนั้นว่าคนที่สามารถทำให้ดาราอัคนีส่องแสงได้ล้วนสิ้นชีวิตอยู่ที่ชาวยอนั้นก็เริ่มเข้าเค้าแล้ว ฉู่เหยียนกล่าวจริงสิจะมีอีกเรื่องก่อนที่จะเข้านอนได้ส่งคนไปตรวจสอบดูข้าหลวงประจำมณฑลชางหนานโจว ก็คืออีซูไต่เต้าทีละก้าวขึ้นมาจากตำแหน่งนายอำเภอผลงานไม่นับว่าโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้มีความผิดใหญ่หลวงด้วยดูแค่บันทึกก็ไม่เห็นอาจเห็นอะไรได้ อีซูหรือต้นไปเย่เอ๋ยดีข้าจะไปสืบดู ฉู่เหยียนเอนกายกลับลงไปบนเตียงตอนนี้ตาสว่างแล้วจะคุยเรื่องอะไรกันอีกต้นไปเย่ถามว่าถูกกวนจนตื่นไม่โกรธหรือไม่ใช่เด็กน้อยสักหน่อยฉู่เหยียนนึกขำอย่างนี้นี่เองต้นไปเย่เอนลงข้างกายเขาถ้าอย่างนั้นเรามาทำเรื่องผู้ใหญ่กันไหมฉู่เหยียนนอนคว่ำอยู่บนเตียงเอ่ยด้วยท่าทีเกียจคร้าน สื่อ ต้นไปเย่กล่าวว่าสี ฉู่เหยียนทุกศีรษะเข้าในผ้าห่มพลางหัวเราะต้นไปเย่ตบหลังเขาเบาๆแล้วหัวเราะตามพอเห็นเขาเช่นนี้หัวใจก็กลับพองโตมาอย่างฉับพลันโดยไร้สาเหตุสื่อสีไปพักผ่อนแล้วคราวหน้าจะเปลี่ยนคนเฝ้าประตูหลังจากฉู่เหยียนหัวเราะเสร็จไปหน้าพันแดงซ่านให้มีหน้าที่รับผิดชอบลงโทษโยนเจ้าเข้าตำหนักเย็นโดยเฉพาะไม่ไปหรอกตำหนักเย็นนะข้าจะอยู่กับเจ้าที่นี่ต้นไปเยี่ยมมองเขาหากว่ากลับทีนานแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะพบหน้ากันอีกสีหน้าฉู่เหยียนพลันแข็งค้างเอาละเอาละไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วต้นไปเยี่ยลงนอนข้างกายฉู่เหยียนหลับเสียเถอะข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้า ฉู่เหยียนเอ่ยถามเสียงเบาเมื่อไรจะกลับชีหนานต้นไปเย่กล่าวว่าอย่างน้อยต้องสืบเรื่องความเกี่ยวพันระหว่างเฉาเหยากับดาราอัคนีให้กระจ่างแจ้งเสียก่อนยังมีเรื่องภูเขาอี้กวนกับหลานอีจานในเมื่อใช่พันอันคิดจะนำเกมหมากดาราอัคนีออกมาล่อเขาให้ปรากฏตัวก็อธิบายได้ว่าคนผู้นี้มีความเกี่ยวโยงกับดาราอัคนีด้วย ใช้เวลานานเท่าไหร่ฉู่เหยียนถามอีกเรื่องนี้บอกแน่ไม่ได้ต้นไปเย่กุมมืออีกฝ่ายขึ้นมาชิดริมฝีปากเร็วหน่อยก็3 เดือน5 เดือนช้าหน่อยก็3 ปี5 ปีนานกว่านั้นก็5 ปี10 ปีถึงตอนนั้นชีนันหวังก็ไม่เป็นแล้วจะพาเจ้าไปขี่ม้าชมบุปผาชดเชยเอาความสุขเสรีของหลายสิบปีนี้คืนมา กระบอกตาเฉลียนพลันร้อนเผายิ้มกลบเกลื่อนกล่าวผ่านไปอีก30-50 ปีก็กลายเป็นตาแก่แล้วแล้วเป็นอย่างไรล่ะต้นปะเย่เอ๋ยเจ้าก็แก่เช่นกันเราสองต่างฝ่ายก็ไม่รังเกียจเดียดฉันฉู่เหยียนผลักเขาออกคิดจะพลิกกายแต่กลับถูกดึงเอาไว้จากนั้นก็ถูกลูบไล้เคล้ากลึงครั้งแล้วกล้าว ล่วงเข้าสู่อ้อมกอด ภายในตำหนักเงียบสงัดยิ่งสองคนไม่มีผู้ใดกล่าวกระไร พอสัมผัสได้ว่าแผ่นอกของตนพลันเปียกชื้นต้วนไป๋เย่ก็กอดคนในอ้อมแขนแน่นยิ่งขึ้น นอกห้องพายุฝนโหมกระหน่ำเปลวเทียนถูกลมเป่าจนดับท่ามกลางความมืดมิดคล้ายยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายเต้นตึกตึกตักตักต้วนไป๋เย่รู้ดีว่าสิ่งที่ตนปรารถนาไม่ได้มีเพียงเท่านี้แต่ก็รู้ว่าหากทำมากกว่านี้เกรงว่าภายภาคหน้าจะยิ่งมิอาจหักห้ามใจจากไป อย่างไรเสียสถานะของทั้งสองเช่นนี้ถึงแม้หัวใจสื่อถึงกันต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือแต่พอพูดถึงเรื่องครองคู่ชั่วชีวิตขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นการคาดหวังที่สูงเกินไปจริงๆไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วในสุดลมหายใจของคนในอ้อมแขนก็เปลี่ยนเป็นเนิบนาบขึ้นมาเสียทีต้วนไป๋เย่ช่วยคลุมผ้าห่มให้เขาจนเรียบร้อยจากนั้นจึงค่อยสวมกอดคนเข้ามาในอ้อมแขนอีกครั้ง ริมฝีปากไล้ผ่านเพียงแผ่วเบาคนหนึ่งเสแสร้งว่าไร้เจตนาอีกคนหนึ่งแกล้งว่ายังไม่ตื่น3 วันให้หลังต้วนไป๋เย่ก็พาต้วนเหยาออกเดินทางไปด้วยกันมุ่งไปยังชางหนานโจวหนานมอเยียเองก็พาถูปูเจี้ยไปที่ภูเขาอี้กวนเพื่อสืบหาความจริงสิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดของชางหนานโจวก็คือดอกโบตันและดอกเสาเหยาที่บานสะพรั่งงดงามอยู่ทั่วทั้งเมืองต้นเหยาพอเข้าเมืองมาก็ตื่นเต้นดีใจนักพลางวางแผนว่าเย็นนี้เที่ยวเล่นที่ไหนดี ต้วนไป๋เย่สั่งอาหารในหอสุรามาโต๊ะใหญ่และยังสั่งซาลาเปาไส้ถั่วแดงมาเคียงหนึ่งทั้งยังจ่ายเงินถึง2 เท่าเพื่อให้ปั้นเป็นรูปคางคกอีกด้วย พ่อครัวยืนอยู่หน้ากระดานนวดแป้งนึกย้อนถึงกบในท้องนานแล้วปั้นอย่างสุดฝีมือถือโอกาสทอดถอนใจไปด้วยว่าลูกค้าเดี๋ยวนี้ยิ่งเอาใจยากขึ้นทุกวันคราวก่อนตอนที่ประมุขวังจุ้ยอิงคอยปั้นรูปกระต่ายนั้นก็แล้วไปเถอะแต่ข้าถึงว่าคนต้องการให้ปั้นคางคกด้วย งานอดิเรกพิลึกพิลั่นเสียจริงเด็กดีเจ้าดูสิรูปร่างหน้าตาแบบเจ้าชอบสุดอย่างไรเล่าต้วนไป๋เย่ส่งซาลาเปาร้อนๆให้น้องชาย ต้วนเหยาเอ่ยได้ท่าทีระแวดระวังเอ่ยว่าจะให้ไปขโมยอะไรอีกต้วนไป๋เย่เอ่ยว่าคนต้วนเหยากล่าวอย่างเดือดดาลท่านจะให้ข้าไปขโมยคนเนี่ยนะเสียงออกจะดังไปสน่อยจึงดึงความสนใจโต๊ะรอบข้างให้หันมามองผู้คนต่างพากันซุบซิบว่าศีลธรรมจรรยาตกต่ำลงทุกวันเรื่องลักพาตัวคนเช่นนี้ยังหยิบยกขึ้นมาพูดอีก ท่านดูสิต้วนเหยาโมโหพลางเตะที่ใต้โต๊ะด้วยความเดือดดาลพูดจริงนะต้วนไป๋เย่กล่าวจริงหลิวเทียนแห่งหอเฟยหลวนเจ้ารู้จักหรือไม่ข้าจะไปรู้จักได้อย่างไรต้นเหยากัดซาลาเปา ชีหนานหวังรู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยเพราะเขาเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันส่วนที่ว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงต้องบอกว่ารู้จักนะหรือนั่นก็ต้องดูว่าคนถามเป็นใครในเมื่อคนดวงใจเอ่ยปากขอร้องทั้งทีว่าแต่จริงหลิวเทียนเลยต่อให้เป็นเหยียนหลังเหยียนหลัวหวังก็ย่อมต้องรู้จักเหยียนหลัวหวังพญายมราชก็ต้องรู้จัก ถ้าท่านอยากรู้จักเจ้าหอเฟยหลวนนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขโมยตัวคนออกมาเลยนี่นะต้นเหยากล่าวก็ส่งเทียบเชิญสำแดงตัวตนสักแผ่นสิยังจะต้องกลัวเขาปิดประตูไล่แขกอีกหรือหอเฟยหลวนทุก3 เดือนถึงจะเปิดประตูสักหนรับงานเพียง10 ชิ้นเปิดประตูครั้งต่อไปคือเดือนอีก1 เดือนข้างหน้าต้นไปเยอะเอ่ยหลายปีมานี้ยังไม่มีใคร ไม่เคยมีใครละเมิดกฎมาก่อนลึกลับอะไรป่านนี้ต้นเหยานิ้วหน้าจากนั้นก็พร่ำบ่นในเมื่อท่านไม่รู้จักคนอื่นเขาแล้วทำไมไม่หาคนช่วยใช้เส้นสายเสียก่อนค่อยมาละ ต้องถ่อมาอย่างยากลำบากในวันที่อากาศร้อนระอุเช่นนี้หากว่ามาเสียเที่ยวก็แย่น่ะสิต้นไปเย่บอกว่าหุบปากแล้วต้นเหยาก็อึ้งไปต้นไปเย่เอ่ยต่อว่าเย็นนี้ไปหอเฟยหลวนสักหนลองดูก่อนว่าคนอยู่หรือไม่ต้นเหยาเฉยอากาศจู่โจมสมมติว่าไม่อยู่ละต้นไปเย่ฟาดให้หนึ่งป้าบ อย่างไรเสียอาสะใภ้จีนก็ไม่เห็นไม่มีคนดุด่าหลังจากกินอาหารหมดทั้งโต๊ะใหญ่ต้นเหยาก็ซบอยู่ตรงหน้าต่างพลางมองลงไปข้างล่างด้วยความพึงพอใจแต่และกล่าวด้วยความสงสัยว่าคนพวกนี้จะไปทำอะไรกันนะ ต้นไปเย่กว่าตามองก็เห็นว่าประชาชนกำลังวิ่งไปในทิศเดียวกันดังนั้นพูดส่งๆว่าช่วงนี้มีงานชุมนุมโบตันชมบุปผาไม่สู้ชมโคมไฟใครเขาจะเลือกชมกันตอนกลางค่ำกลางคืนต้นเหยากล่าวยิ่งไปกว่านั้นดูจากสีหน้าของทุกคนแล้วก็ไม่คล้ายจะเป็นเรื่องดีต้นไปเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยความจริงได้รับการยืนยันแล้วและไม่ใช่เรื่องดีจริงๆพอเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนมีคนพบว่าอีซูข้าหลวงประจำมณฑลชางหนานโจนั้นได้เสียชีวิตอย่างประหลาดในห้องหนังสือของจวนที่ว่าการเสียแล้วต้นเหยาถอนหายใจท่าทางจะมีคนชิงลงมือก่อนพวกเราหนึ่งก้าวไปต้นไปเย่หยิบกระวีไปดูกันก่อนว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ จวนที่ว่าการถูกทหารล้อมเอาไว้นานแล้วประชาชนโดยรอบห้อมล้อมเป็นวงกลมพากันสอบถามความเป็นมาต้นไปเย่กับต้นเหยากระโดดจากลานบ้านด้านหลังเข้าไปในจวนข้างในมีคนอยู่ไม่มาก นอกจากภรรยาและบุตรธิดาอีซูแล้วยังมีเจ้าหน้าที่ทหารและนักชันสูตรอีกเสียงดังจอแจอย่างยิ่งมองไม่ออกว่ามีเบาะแสอะไรหรือเปล่าคืนนี้ค่อยมาอีกทีเถอะต้นเหยาเอ่ยต้นไปเย่พยักหน้าและออกจากจวนที่ว่าการไปพร้อมกันพอเดินผ่านถนนไปแล้วสามสายต้นเหยาถึงขมวดคิ้วมีคนตามมา ตอนนี้เพิ่งจะรู้หรือต้นไปเย่แย้มยิ้มถูกจับตามองตั้งแต่ตอนอยู่ในจวนที่ว่าการแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกต้นยาวพลันหมุนกายเป็นชายหนุ่มชุดขาวถือพัดในมือผู้หนึ่งทั้งยังไม่หลบซ่อนเพียงมองดูคนสายตาเย็นชาอยู่เช่นนั้นชุดขาวพัดหยกคิดดูแลน่าเป็นเจ้าหอเฟยหลวนต้นไปเย่กล่าวเสียมารยาทแล้ว ท่านเป็นใครกันจิงหลิวเทียนถามต้นไปเย่กล่าวว่าเป็นคนของจวนจีหนานจวนจีหนานหรือต้วนหวังเยียหรือจิงหลิวเทียนนิ้วหน้าเห็นท่วงท่ากริยาคนตรงหน้าก็คลับคล้ายว่าจะใช่ว่ากระบี่ในมือนั้นกลับธรรมดาสามัญเกินไปแตกต่างจากกระบี่ตัดวายุตามลือกันอยู่มากโข ต้นไปเย่กล่าวว่าไม่ขอปิดบังเปิ้นหวังมาในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาเยี่ยมเยือนเจ้าหอจริงแต่คิดไม่ถึงแวดพบกันเช่นนี้ จิวหลิวเทียนถามว่าการตายอีซูเกี่ยวกับหวังเยียหรือไม่ต้นไปเย่ส่ายหัวจิวหลิวเทียนเตือนหากไม่ได้เกี่ยวพันกันจริงเช่นนั้นข้าน้อยก็ยินดีจะเชิญหวังเยียไปอยู่สุราสักจอกหอเฟยหลวนแต่หากเกี่ยวข้องอีซูเป็นลูกค้าของข้าถูกลูกค้าตายโดยไร้สาเหตุเช่นนี้ข้าย่อมต้องสืบรู้ความจริงจนได้ต้นไปเย่เอ่ยว่าเปิ้นหวังยิ่งไม่ยินดีเห็นอีซูถูกสังหารเสียยิ่งกว่าเจ้าหอจริงเสียอีกเพราะเรื่องยังไม่ได้สืบอยู่เรื่องอันใดหรือต้นไปเย่ตอบว่าคนชุดดำพวกนั้นจึงหลิวเทียนส่ายหัวโลภโมโทสันเกินไปเกรงว่าจะเดินมาสู่เส้นทางที่ผิดต้นไปเย่กล่าวกั้วหัวเราะเจ้าหอจริงดูท่าทางรู้เรื่องมาไม่น้อยเลยคนนี้เปิ้นหวังคล้ายจะมาหาถูกคนแล้วจิงหลิวเทียนเอ่ยว่าหวังเยียเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยเพียงยินดีจะเชิญหวังเยียดื่มสุราเท่านั้นหากคิดจะทำการค้ายังต้องขอให้รออีกหน่อยค่อยมาใหม่ก่อนหน้านี้เจ้าหอจิงพูดเองนี้ว่าจะสืบเรื่องอีซูถูกสังหารให้กระจ่างต้นไปเย่เลิกคิ้วบังเอิญนักที่ข้ามาหนนี้ครึ่งหนึ่งก็เพื่ออีซูทำไมถึงไม่มาร่วมมือกันเล่า ไฉนอีซูถึงสะกิดความสนใจชีหนานหวังนั่งจึงหลิวเทียนถามต้นเป็นเย่ตรงไปตรงมาอย่างยิ่งเขาไม่ได้สะกิดความสนใจข้าแต่ไปสะกิดความสนใจคนในดวงใจข้าเข้าต่างหากต้นเหยาคิดในใจอ๋อแม่ทัพเสิน จบตอนครับ